ครับสวัสดีครับ สวัสดีช่วง บ่ายๆพี่น้อง วันนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าเลยพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งเก้านะครับสองหนึ่งเก้า ช่วงอำเภอนาเชือกนะครับอำเภอนาเชือก ไปอำเภอบรบือนะครับอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ อำเภอนาเชือกนะครับ ไป อำเภอบรบือนะครับ ระยะทางกะประมาณสักสามสิบกิโลพี่น้องบ่ไกลบ่ไกลหรอก นะครับสามสิบกิโล เป็นถนนสองเลนนะครับถนนสองเลน ไล่ทางกะมีประมาณเม็ดเม็ดน้อยๆนะครับบ่หลายนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ ที่ดีอยู่นะครับถนนดี ถนนผิวเรียบนะครับผิวเรียบยางหมักต่อย นะครับ โบราณเขาเอิ้นถนนยางหมักต่อยนะครับซุมื้อก็จะเอิ้น ยางแอสฟัลต์นะครับ ก็บ่ถือดอกนะครับผมออกเสียงบ่ค่อยถือปานใด อืม ทางก็โคตรโค้งนะครับโคตรโค้งพอสมควรนะครับโคตรโค้ง โคตรโค้งธรรมดาได้บางหม่องโค้งคักอยู่ อืม
เอา ถึงว่า
โค้งคักอยู่บางหม่องจนแล่นยากนะครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเลยพี่น้องบรรยากาศ ชนบทบ้านเฮา บ้านเขาเจ้าบ่ คลองน้ำบ่ค่อยหลายนะครับน้ำบ่ค่อยหลายแถวนี้ เขาเจ้าบ่เฮ็ดนาปังนะครับปล่อยให้มัน เพียงแห้งหญ้าแห้ง ถึงหน้าฝนก็จั่งสิเฮ็ดทีเดียวนะครับเฮ็ดนาปีทีเดียว บ้านเอียงก่อนนี่บ้าน เขวาติ เขวาไร่ติ บ้านขวาวขวาวไร่บ้านขวาวไร่ บ้านขวาวไร่ นะครับก็เป็นบ้านขวาวไร่ นะครับคือผมอ่านกับเชว่าแล้วเชว่าไรนะครับ แถวนี้ ไทยมันก็อ่านไป คือน้องแหนเนี่ยแหละนะครับ น้องแหน แหนก็มีต่างหากนะครับแหนน้องแหนก็มีต้นแหนก็มีต่างหาก เนี่ยสีว่างในแหนกับแหนเนี่ยมันพ่อ มันก็เป็นตัวเดียวกัน เขียนคือกัน แต่แต่ว่าสถานที่มันคือเนี่ย สถานที่มีต้นแหนนะครับก็สิอ่านว่าแหน สถานที่มีแหนนะครับมีหนองแหน หนองนั้นมีแหนก็ต้องเอิ้น หนองแหน หนองนั้นมีต้นแหนใหญ่อยู่ แถวนั้น ก็สิเอิ้นหนองแหน หัวหนอง โอ้ กล้วยตั้งไล่ไส้ จอดแวด กินข้าวน้ำนั่นเป็นอย่าง บริการประชาชน นี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งเก้านะครับสองหนึ่งเก้าบรบือนาเชือกบรบือพยัคฆภูมิพิสัย บรบือย่างศรีสุราษฎร์ นะครับ นาเชือกย่างศรีสุราษฎร์แล้วก็ พยัคฆภูมินะครับ ทาง เส้นทางสองหนึ่งเก้านั่นแหละถือว่าเป็นเป็นเส้นทางที่คนใช้หลายพอสมควรเลยพี่น้อง สองหนึ่งเก้านะครับถ้าเรามาจากกาฬสินธุ์มาจาก สารคาม นะครับสิไป สิไปบุรีรัมย์สิไปสตึก นะครับก็ต้องมุ่งหน้าไปพยัคฆ์อยู่แล้วนะครับ ทางมันสะดวก มุ่งหน้าไปพยัคฆ์ปุ๊บฮอดพยัคฆ์ปุ๊บก็ แล่นสตึกนะครับ จากสตึกก็เข้าบุรีรัมย์ แม้กระทั่งสิไป กรุงเทพ อยู่แถว นี่ก็ยังใช้เส้นนี้เลยนะครับใกล้ สองหนึ่งเก้านี่
ไปอันนั้นทางไหนบ่คะ อิหยังก็ปราสาทอิหยัง
ปราสาทหินพิมาย
บ่
ปราสาทเขาพนมรุ้งเส้นนี้ล่ะ เส้นนี้เลย เส้นนี้ก็ได้ไปเส้น อยู่ใกล้ไสไปหันอยู่ร้อยเอ็ดก็ไปอีกเส้นหนึ่ง มีทางไปได้ หลากหลาย ทาง มันคือภาคเหนือภาคอีสาน
มั่วหลายอีหลีบ่
หลายตัวนี้ เนี่ย รถเที่ยวหลายขนาดนี้ เส้นนี้รถหลาย ก็จะฮอด บ้านติดของพยัคฆ์มันก็เป็นถนนสี่เลน ก็แล่นได้สะดวกสบายครับ ไปชุมพวงไปโคราชไปยังไงก็ต้องใส่เส้นนี้คนอยู่แถวสารคามกาฬสินธุ์ โอ้เส้นแห้งครับรถ ก็เลยรถลาย คนเดินทางลายดีว่ะ ถนนเส้นนี้ กำลังสิฮอดโตอำเภอบรบือพี่น้อง ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว ถนนเส้นนี้ก็ สองหนึ่งเก้านะครับสองหนึ่งเก้า จากอำเภอบรบือนะครับไปนาเชือกจากนาเชือกไปย่างศรีสุราษฎร์ ย่างศรีสุราษฎร์ไป พยัคฆภูมินะครับ ออกพยัคฆ์ไปไสก็ได้บาท สานไต่ นะครับทั้งคน ไป อุบลก็ได้ไปสุรินทร์ก็ได้ศรีสะเกษก็ได้ ครับเส้นบุรีรัมย์ อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ